สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ศิรินะคะ ก็ วันนี้วันที่ 13 นะคะ 13 เมษายน สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์สำหรับ เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ ขอให้ เพื่อนๆนะคะ มีความสุขนะคะ มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยจากโรคอันตรายทั้งปวงนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี นะคะ ร่ำรวยนะคะ ปังปังเฮงเฮงปังปังกันทุกๆคนนะคะ เพื่อน เพื่อนท่านใดที่เป็นเพื่อนกัลยาณมิตรของช่อง YouTube ก็ขอให้เฮงเฮงปังปังนะคะ มียอดวิวเป็นล้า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 นวิวนะคะ ก็ขอให้มีความสุข นะคะ มีความสุขตลอดปีและตลอดไปสำหรับวันสงกรานต์ก็ ไป สวัสดีปีใหม่เป็นซึ่งจริงๆแล้วเป็นวันแห่งครอบครัวเนาะวันสงกรานต์เป็นวันแห่งครอบครัว ก็ขอให้ทุกคนนะคะที่ได้กลับไป อยู่กับครอบครัวก็เล่นรดน้ำดำหัวเล่นน้ำก็ขอให้มีความระมัดระวังนะคะ มีความระมัดระวังนะคะ อย่าลืมทิ้งระยะห่างนะคะ State Quarantine ก็ยังต้องยึดมั่นเอาไว้นะคะเพื่อนนะเพราะว่า โรคร้ายอันตรายก็ยังอยู่ใกล้ๆตัวเราไม่ได้ห่างไกลจากเราเท่าไหร่นักนะคะเพื่อน นะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและปลอดภัยกันทุกๆคนค่ะ นะคะ สวัสดีปีใหม่กันนะคะเพื่อนๆสวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ มีความสุขร่มเย็นนะคะวันนี้อย่าร้อนนะคะอย่าร้อนอย่าหูร้อน <laughs> อย่าหัวร้อนด้วยนะคะ ค่ะเช้านี้พี่ศิริก็พาเพื่อนมาชมสวนนะคะ พามารอสวนที่บ้านสวนสิริณกรุงเทพนะคะเพื่อน มาดูนะคะ พริกหยวกใหญ่นะคะ ถึงจะเป็นช่วงฤดูร้อนนะคะเป็นช่วงฤดูร้อนแต่ก็พริกนี่น่าจะชอบอากาศร้อนมากกว่านะคะมากกว่าฤดูฝนนะดูแล้วเพราะว่าฤดูฝนที่บ้านพี่ศิริติด ปลูกพริกไม่ค่อยติด แต่พอเป็นช่วงเข้าฤดูหนาวฤดูร้อนนะคะ พริกก็จะติดลูกดีเนาะ เมื่อวานก็พอกลับมาถึงกรุงเทพก็ได้เก็บพริก ไปแจกจ่ายเพื่อนๆนะเพื่อนๆบ้านนะคะ นะก็มีเอาไปเก็บไปหลายๆอย่างนะแล้วก็เก็บมาจากที่บ้านต่างจังหวัดก็เอามาเผื่อเพื่อนๆ นะเอามาเผื่อเพื่อนๆที่กรุงเทพนะคะ ก็เผื่อแผ่กันไปเพื่อนบ้านข้างเคียงนะคะมีอะไรก็แบ่งปันกันนะคะมีอะไรก็แบ่งปันกันไปนะคะเล็กน้อยนะคะบางอย่างก็ การให้เป็น สิ่งที่ ดีเสมอนะคะสำหรับการให้ซึ่งพี่ศิริก็ จะพูดอยู่เสมอว่าเราเป็นผู้ให้และเราจะมีจิตใจอันที่ชุ่มชื้นนะคะชุ่มฉ่ำด้วยการให้ นะคะเพราะว่าการเกิดกุศลบุญที่เราให้เนี่ยมันจะเกิดทันทีเมื่อเรามีจิตเมตตาที่เราอยากจะเป็นคนที่เผื่อแผ่และให้นะคะ บุญกุศลนั้นก็จะเกิดขึ้นทันทีนะคะแล้วก็ขอให้เพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ทุกท่านนะคะที่ ได้ยินและก็ได้เข้ามารับชม ในช่อง สวนพี่ศิรินะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ศิริขออนุโมทนาบุญนะคะขออนุโมทนาบุญนะคะจาก บุญกุศลที่ พี่ศิริได้เจริญภาวนาและสร้างธรรมนะคะขอเผื่อแผ่บุญกุศลนี้ไปสู่เพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะที่ได้เข้ามารับชมในช่องสวนพี่ศิรินี้ <coughs> แล้วขอให้บุญกุศลนี้นะคะหนุนนำพาให้ทุกท่านนะคะหนุนนำพาให้ทุกท่านประสบพบแต่ความสุขความเจริญนะคะ นะเจริญรุ่งเรืองในทั้งหน้าที่การงานและเจริญรุ่งเรืองทั้งในการดำเนินชีวิตนะคะเพียรปฏิบัติดีและปฏิบัติชอบนะ เพื่อความสำเร็จสมบูรณ์รุ่งเรืองในชีวิตนะ ก็เพียร ปฏิบัติเจริญภาวนา นะ เพื่อเป็นบุญกุศลหนุนนำให้กับชีวิตนะคะ ทุกชีวิตนะคะธรรมชาติจะสร้างสรรค์ทั้งนั้นนะคะสังเกตดูว่าธรรมชาติที่นี่นะเพื่อนพี่ศิรินะคะ ก็ <coughs> ไม่ได้อยู่บ้านหลายวันนะไม่ได้อยู่บ้านหลายวัน แต่ธรรมชาติเนี่ยนะคะธรรมชาติเนี่ยถ้าเราเกื้อกูลกันนะคะ ด้วยสิ่งที่พี่ศิริทำนะคะคือการเกื้อกูลก็เราไม่ทำร้ายธรรมชาติการไม่ทำร้ายธรรมชาติก็คือพี่ศิริได้เลี้ยงดูพื้นแผ่นดินนะคะพื้นแผ่นดินเนี่ยแผ่นดินที่พื้นดินเนี่ยพื้นดินนี้ก็มีแม่พระธรณีนะคะ มีแม่พระธรณีที่ได้เรา เป็นความเชื่อของคนไทยนะคะ ว่าในพื้นแผ่นดินนี้มีพระแม่ธรณีที่เราไม่ทำร้ายท่านพี่ศิริไม่ได้ทำร้ายท่านก็คือพี่ศิริไม่นำพาซึ่งปุ๋ยและสารเคมีที่อันเป็นพิษนะต่อพื้นแผ่นดินนะต่อ ธุลีดิน นะเราก็ได้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งที่เราจะ ทำการเลี้ยงดูดินนะพอเราเลี้ยงดูดินได้อย่างดีนะคะเลี้ยงดูดินได้อย่างดีดินนั้นก็จะกลับมาเลี้ยงดูพืชพันธุ์นะ ดินนั้นก็จะกลับมาเลี้ยงดูพืชพันธุ์ให้พืชพันธุ์เราเจริญงอกงามเห็นไหมคะ เนี่ยนะคะ เพราะว่าพี่ศิริได้ไปที่บ้านต่างจังหวัดนะ ก็มีหลายๆบ้านนะคะที่ยังได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะ ที่ยังได้ใช้ปุ๋ยเคมีซึ่ง การใช้ปุ๋ยเคมีนี่นะเพื่อนๆ ถ้าคุณสังเกตจากดินดินของคุณจะแห้งขาวนะ จะแห้งขาวซึ่งดินจะไม่ร่วนซุยนะคะ แต่ บ้านพี่ศิรินะดินจะดำ ดำแล้วก็ร่วนซุยจับลงไปในดินก็จะมีความชุ่มชื้น อยู่เป็นประจำนะคะไม่ว่าจะหน้าดินคุณจะไม่รดน้ำหรืออย่างไรแล้วแต่นะคะเนี่ยนะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูเนาะนี่คือความอุดมสมบูรณ์ของดินดินจะมีความร่วนซุยแบบนี้นะคะเพื่อนเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยพร้อมที่ เราอยากจะปลูกนะคะ แล้วก็มวลแมลงนะมวลแมลงซึ่งถ้าเราเลี้ยงดูอินทรีย์ด้วยอินทรีย์เนาะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ นะมวลแมลงเนี่ยมวลแมลงศัตรูพืชจะเยอะนะจะเยอะนะคะแล้วเวลาเราเพาะพืชพันธุ์เมล็ดอะไรลงไปเนี่ยมันก็จะเกิด นะจะเกิดขึ้นแบบนี้นะ เด็ดมาจากต้นนะคะเนี่ยเด็ดมาจากต้นแล้วก็โรยลงไปนะอันนี้จะเป็นมะเขือนะคะเป็นมะเขือโรยลงไปก็เกิดเลยนะคะเนี่ยเกิดเลย นะโรยบี้ๆลงไปเกิดเลยนะคะ อันนี้ก็คือดินที่มีความสมบูรณ์นะดินที่มีความสมบูรณ์นะคะ ไส้เดือนกิ้งกือก็อยู่แบบมีความสุขนะ ต้นไม้ก็งอกงามนะต้นไม้ก็งอกงามนะคะเพราะว่าถึงแม้เราจะไม่ได้อยู่ดูแลรดน้ำอยู่หลายวันนะหรือยังอะไรก็แล้วแต่แต่ดินยังมีแร่ธาตุสารอาหารเขาก็ยังเลี้ยงดูต้นพืชพันธุ์ได้นะคะ นะ เนี่ยดูพี่ศิริไปตั้งหลายวันกลับมาต้นผักหมนี่ใหญ่แบบ ใหญ่มากอะ่ะ จากไปแค่ต้นเล็กๆเองนะคะ อันนี้คือวันที่กลับมา ต้นใหญ่มาก นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วนี่ดู เมล็ดพันธุ์ ต้นกล้าพริก พี่ศิริก็เก็บเมล็ดพริกจากต้นกระเหลี่ยงต้นนี้นะ ต้นกระเหลี่ยงต้นนี้ร่วงใช่ไหมคะร่วงพี่ศิริก็เอามาโรยเลยนะ บี้บี้แล้วก็โรยลงไปเนี่ยนะ เกิดเห็นไหมคะเกิดอันนี้เป็นต้นกล้ากระเหลี่ยงพริกกะเหรี่ยง นะดูโหระพา โหระพาก็งาม นี่คือธรรมชาติเกื้อกูลนะ ก็คือ การที่เราไม่ทำร้ายดินนะเราไม่ทำร้ายดินเราเลี้ยงดินเพื่อให้ดินมาเลี้ยงพืชนะคะเพื่อให้ดินมาเลี้ยงพืชเพื่อให้ต้นพันธุ์พืชของเรามีความอุดมสมบูรณ์นะธรรมชาติเกื้อกูลนะเมื่อพืชสมบูรณ์เราก็ได้พืชพันธุ์นั้นกลับมาเก็บกินเห็นไหมคะเนี่ย ดู เนี่ยหูเสืองามมาก แตกกระจายเต็มพื้นที่หมดแล้วนะคะจากแค่มีแค่2กิ่งก้านเองนะคะเพื่อน เห็นไหมคะ ไม่เดือฟิกพี่หน่อยงามมากเลย นี่เป็นมะนาวตัดกิ่งปักชำนะคะเพื่อนเนี่ย มะนาวตัดกิ่งปักชำนะคะ นี่ เดี๋ยวต้องเอาไปลงบ้านสวนแล้วนะคะ เนี่ยอันนี้พื้นที่หน้าบ้านของสวนพี่ศิรินะคะ นี่ ทุกอย่างเขียวขจีขจุ่มชุ่มชื้นไปหมด นะคะนี่เนื่องจากว่าดินนะ ดินที่เป็นประโยชน์นะคะดินที่เป็นประโยชน์เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นผักหมผักหมนี่เกิดขึ้นเองนะต้นเนี้ยเนี่ยเกิดขึ้นเอง เห็นไหมคะเกิดขึ้นเองเพราะว่าดินเนี่ย ดินในดินเนี่ยมีแร่ธาตุสารอาหารที่ เลี้ยงดูเองได้นะถึงแม้เราไม่ได้อยู่รดน้ำดูแลแต่ว่าพืชพันธุ์เราก็ เติบโตได้นะคะเนี่ย เติบโตได้สมบูรณ์นะคะเติบโตได้สมบูรณ์ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับ คลิปนี้นะคะสั้นๆเพื่อที่จะมาอวยพรนะสำหรับวัน สงกรานต์นะคะกับเพื่อนๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะมีแต่ความสุขกายสุขใจเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเจริญด้วย โภคทรัพย์และทรัพย์สมบัติทั้งปวงนะคะขอให้ทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดปรารถนาอะไรก็ขอให้บังเกิดแต่ความสำเร็จสมปรารถนานะคะ พบกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้พี่ศิริมาแบบคลิปสั้นๆสวัสดีตอนเช้าวันสงกรานต์กับทุกๆคนนะคะ ค่ะ ไปแล้วนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ